เอาล่ะ สวัสดีทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้กับผมเองไอ้อัสซุโรสเกคนเดิมคนดีนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Forsaken อีกเช่นเดิมนะครับผมนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ทาง Forsaken นะได้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ หลังจากการรอคอยอันอย่างยาวนานนะครับผม ก็อย่างอย่างแรกเลยนะผม หน้าล็อบบี้แม่งเปลี่ยนนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะ เพราะว่าอีเวนต์นี่นะเป็นอีเวนต์ summer นะ อ่ะนี่เห็นปะ มันก็จะมีพวกเป็ดมานะครับผม แล้วก็จะมีพวกฝุ่นอะไรพวกนี้นะ แล้วก็มี surfboard มาด้วยไอ้เหี้ย <laughs> ก็อย่างว่าเนาะ แล้วดูดิ นี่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 ก็จะมีเป็น ไอ้นี่นะผมเป็นเอาไว้มาแช่น้ำนะ เออ นี่ แล้วก็ไอ้ตรงนี้มันก็จะมีห่วงยางอยู่นะ ก็มันก็เปลี่ยน map เฉยๆนะผม ก็มีแค่แบบพวกเป็ดมา ยืนยืนอยู่นะผม ก็มีแค่นี้นะสำหรับอัปเดตนี้ เอาล่ะ ก็จะมาถึงคำถามหนึ่งเลยนะผมที่ว่าผมเนี่ยหายไปไหนนะผมหลังจากเดือนสองเดือนเนี่ย คือ ผมเกิดอุบัติเหตุนะไอ้เหี้ยรถล้มหน้าโรงเรียนนะ <laughs> คือแบบแขนแขนซ้ายผมแบบแม่งพลิกนะผมก็เลยไอ้นี่นะก็เลยได้ใส่เฝือกกันนะก็ช่วงนี้ผมก็อาจจะไม่ได้อัพคลิปบ่อยนะผมนะ เพราะว่ามีอาการเจ็บมือนะผม ก็เอาล่ะ ก็พักไว้สำหรับเรื่องของตัวผมนะ ก็มาดูที่อัปเดตกันดีกว่านะ อัปเดตนะก็จะเปลี่ยน slasher นะ ก็คือเจสันนั่นแหละฮะ เปลี่ยนฆาตกรเป็น slasher นะผมก็เป็นการ redesign นะผมก็ตามนี้เลยฮะ นี่ ก็ <laughs> ก็สวยอยู่นะ เออ เป็นหน้ากากใหญ่ มัน พูดไงดีอะก็หน้ากากแม่งใหญ่ขึ้นนะแล้วก็ Milstone ก็จะเปลี่ยนหมดเลยนะผม ก็เนี่ย skin ทุกทุก skin ที่เป็นหน้ากากเจสันนะ ยกเว้นน่าจะเป็นเลสคัตเนี่ย ที่แม่งไม่น่าจะเปลี่ยนนะไอ้เหี้ย แล้วก็ Vanity ก็เปลี่ยนด้วยนะยกเว้นน่าจะเป็น Combat Information เนี่ย อันนี้ไม่น่าจะเปลี่ยนนะไอ้เหี้ยเพราะมาจากเกมของเขาอยู่แล้วนะ ก็ เราจะมาดู skin กันเลยดีกว่าฮะ ก็ skin เนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเลยเหี้ยอ่ะ ซึ่ง skin ใหม่ของเจสันก็จะมี skin Duck ฮะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม แล้วก็จะมีอีกหนึ่ง skin นะ แล้วก็คือ Homer Runner ก็เป็น skin ราคา หนึ่งพัน บาทนะผม เอาล่ะ ก็ต่อมานะผมก็จะเป็น skin Stick Chair นะผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะผม ก็ skin นี้ก็น่าจะมาจาก Five Nights at Freddy's นะผมก็ ก็ skin นี้ก็จะดูคล้ายๆเหมือนฟ็อกซี่หรือเปล่าฮะ เออไม่เหมือนฟ็อกซี่ดิไอ้เหี้ยเพราะหน้ามันดูเหมือนหมาเลย ก็ต่อมานะผมก็จะเป็น skin ของจอโดของเรานะผม ก็จอโดแม่ง ช่วงนี้ skin ก็น่าจะเริ่มเยอะกว่าครูคิดแล้วมั้งนะไอ้เหี้ยเพราะครูคิดกูแม่งไม่มี skin ใหม่มาเลยไอ้เหี้ยสงสารชิบหายเลย เอาละต่อมาก็จะเป็นของจาโดนะผมก็จะมี skin Overgrow นะไอ้เหี้ยเพราะว่ากระแส Grow a Garden มาแรงนะก็เลยมี skin นี้เชื่อกูเถอะ ก็ต่อมานะผมก็จะเป็น skin ทูนนะผมราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะผมก็เป็น skin การ์ตูนนี่แหละ ก็ <laughs> ไม่รู้อะ no comment แล้วกัน ก็ต่อมาผมก็จะเป็น Shark Melon แล้วผมราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมนะ แล้วก็ต่อมานะผมก็จะเป็นออสซี่ออสการ์นะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมไอ้เหี้ยทำไมมันดูเหมือนปลาไหลเลยวะ ไม่รู้ดิ <laughs> มันดูเหมือนปลาเลย ก็มันน่าจะมีชื่อออก้าด้วยปะเอาล่ะต่อมานะผมก็จะเป็น Living Legend นะผมราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสี่ บาทนะฮะไอ้เหี้ยเฮ้ยทำไมมันดูเท่วะ ไม่รู้เนี่ยแต่แม่งดูเท่ดี แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นโนริของเรานะผมโนริก็น่าจะเพิ่มมาแค่ skin เดียวนะผมก็คือ skin Missing No นะผมราคาอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะไอ้เหี้ย ก็ skin เฮ้ย อันนี้ลูกกวาดหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่ามาจากเกมอะไรนะไอ้เหี้ยดูไอ้นี่ยังเลย เอาล่ะต่อมาผมก็จะเป็น วัน เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ ของเรานะผม วัน เอ็กซ์ เนี่ยเพิ่มมาแค่ skin เดียวแล้วมั้งฮะก็คือ skin toy นะผมราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะผมก็เป็น skin ของเล่นนะนะที่มันวางขายจริงๆนะ เอาล่ะต่อมาก็จะเป็น skin ของเชลสกายของเรานะผม skin เชลสกายเนี่ยก็จะมีฮอทดอกนะผมจาก Die of Death นะฮะก็ราคาอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะผม แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น skin การ์ตูนนะผมราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะผม เอาล่ะ ต่อมาก็จะเป็น skin Noob นะผม Noob นี่น่าจะมีเยอะเพราะที่ผมเห็นมานะ เอาล่ะจะเป็น skin ของ worker นะผมหรือก็คือคนทำงานหนักกันนะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นสกอตพอตนะครับผมราคาอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมก็เป็น skin เขาเรียกอะไร <laughs> ถ้วยน้ำชาครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น skin toy อีกแล้วนะผมราคาอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะก็ อย่างที่บอกไปฮะว่ามันมาวางขายจริงๆนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Brown ไอ อาร์ Dupe นะฮะ ก็ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะผมมาจาก Brown ไอ อาร์ เหมือนกันก็ไม่รู้เหมือนกันเกมเหี้ยอะไรวะ <laughs> เอาล่ะต่อมาก็จะเป็นแช็กนะเอ้ย ชัด แชทเออก็นั่นแหละราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะผมมาจาก Die of Death นะฮะ ไอ้เหี้ยทำไม Die of Death ไปมาเยอะจังวะอัปเดตนี้ <laughs> เริ่มคิดแล้วเนี่ยเอาล่ะต่อมาก็จะเป็น skin จาดนะไอ้เหี้ย skin นี้มาจากอีเวนต์ของเรานะไอ้เหี้ย ฮึ แบบเป็นการ collab ที่กูก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะ collab มาเนี่ยอีเวนต์เนี่ย เออราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะ skin นี้กูน่าจะซื้อแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยสวยดี เอาล่ะต่อมาผมก็จะเป็น Sunny Day นะ Sunny Day ราคาอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะผม แล้วก็จะมีชาวเอ็นและราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะเดี๋ยวนะเอาดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย มึงเป็นผู้หญิงเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยกูกูเริ่มคิดแล้วว่าดูน่าจะเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ย เออทำไม skin ผู้หญิงมันมีเยอะวะ ก็ช่างมันเถอะ ต่อมาผมก็จะเป็นอีลอตนะ อีลอตเนี่ยก็จะมีโบโบนะผมราคาอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะ ก็มาจากอีเวนต์อีกแล้วนะ ก็เป็นตัวที่มันแบบซื้อขายนะ แล้วก็เป็น Easter egg ด้วยนะ เออ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Caretaker นะผมมาจากเกม Die of Death อีกแล้วไอ้เหี้ย Die of Death แม่งเริ่มเยอะแล้ว แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น skin Summer นะผมราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะผม แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น skin Dog ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะ ก็เป็นเอ่อหมาหรือเปล่าวะ เออ skin หมาไอ้เหี้ยดูดิมีหูหมาด้วย แต่แต่มันก็ไม่เหมือนหมาเออ <laughs> ช่างมันเถอะไอ้เหี้ยเอาละต่อมาก็จะเป็น Builder Band ของเรานะผม Builder Band ก็จะมี skin Steampunk นะ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะผม แล้วก็จะมี skin ของอะไรวะอ๋อดิแคร์แพดนะ ก็ราคาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะผมมาจากเกม Night of Death อีกแล้วไอ้เหี้ยกูว่าแม่งจะมีทุกตัวแล้วมั้งเนี่ย เออ <laughs> ไอ้เหี้ยจะมีทุกตัวแล้ว แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น skin บราวไออาร์ Builder Band นะเฮ้ย Builder แหละเออเก้าร้อยบาทนะผม ก็เฮ้ย skin ดูสวยนะ เออ มันเหมือน มันเหมือน original เนี่ยเออ original ของ Builder Band นะ แล้วก็ต่อมาฮะ ก็จะเป็น skin Machine นะผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะผมไอ้เหี้ยทำไม skin ดูเท่วะเออ มันดูเท่มากเลยไอ้เหี้ย มันเหมือนแบบหุ่นจักรกลเลยไอ้เหี้ยก็อย่างว่าชื่อ Machine แล้วก็ต่อมาฮะก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ เจ็ด ของเรานะผม ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ เจ็ด ของเราเนี่ยก็จะมี skin Summer นะผม ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทอีกแล้วนะไอ้เหี้ย skin Summer ก็ก็อย่างว่าเนาะ เพราะอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ Summer แหละ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น skin เอเลี่ยนนะผม ราคาอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะครับผม ก็น่าจะเอาไว้มาเป็นพวกแบบ เอาไว้มาอยู่กับพวกอีลอตกับเชนละมั้งฮะ ที่เป็น skin ไอเอเลี่ยนละมั้งเออ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทูไทม์นะผมทูไทม์เนี่ยก็จะมี skin คล็อกนะฮะ ก็ราคา หนึ่งพัน บาทนะ มาจากเกม Night of Death อีกแล้วไอ้เหี้ยแม่งเริ่มเริ่มเยอะเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยเริ่มเริ่มเยอะเลยเนี่ยจาก Night of Death เนี่ยเอาละต่อมาก็จะเป็นเกมหนึ่งสามสามเจ็ดนะฮะเกมหนึ่งสามสามเจ็ดเนี่ยก็จะมี skin เจคนะผม ก็มาจากรูบิงเอ้ยรูเบียเอเจนซี่นะผม ราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทนะผม แล้วก็ต่อมาก็จะมี skin เค โอ ก็ราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทนะผม ไอ้เหี้ยทำไม skin นี้ดูเหมือนผู้หญิงเลยวะ เออ ไม่รู้ดิฮะ แต่เหมือนผู้หญิงดิ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น skin คอมมานโดนะผม ราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทนะผม skin นี้ก็ น่าจะเอามาจากไอ้นั่นปะ Tower Defense ก็ไม่รู้ฮะ <laughs> ต่อมาก็จะเป็น Copper Bone แล้วผม ก็ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะผมก็เป็นกระดูกเชี่ยกระดูกทำไมดูเท่วะ ไม่รู้ดิ แล้วก็ต่อมาก็คือ skin บล็อก มาจาก Die of Death อีกแล้วไอ้เหี้ยมาโคตรเยอะเลยกูว่ามาทุกตัวบ้างเนี่ย เออ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทฮะ แล้วก็ต่อมาก็คือ Rebel นะผมมาจากเกม e v นะผม แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะผม ก็ skin นี้มันดูเหมือนจาดเลยอะเหมือนจาดดูอะเออ ก็ไม่รู้ว่า <laughs> มันน่าจะเป็นคนเดียวกันหรอมั้ง แล้วก็ต่อมาแท็บแท็บเนี่ยก็จะมี skin Overseer นะผมราคาอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะผม แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Space Lord นะผมห้าร้อย บาท แล้วก็จะมี Shady Mercenary นะผมราคาอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะผม แล้วก็ skin เนี่ยฮะ ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะ ไอ้ Astral Riesel เนี่ย ราคาอยู่ที่ หกร้อย บาทนะผม ก็จะเป็น skin ที่มัน redesign นะ แล้วก็ต่อมาก็จะคือ skin toy ของเรานะผมเป็น skin ของเล่นแล้วนะ ราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทนะผม แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Sneaky Sand นะผมสกอต เบอร์หกร้อยห้าสิบ บาทนะผมไอ้เหี้ยทำไม skin มัน <laughs> ชื่อยาวจังวะไอ้เหี้ยชื่อโคตรยาวเลย ก็ skin นี้มันดูคล้ายๆกับ วาย ทู เค หรือมั้งฮะเออ คล้ายๆกัน แล้วก็ต่อมาฮะก็จะเป็น Tropical Tapper นะผมราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทนะผม แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Dark Age Ninja นะผมไอ้เหี้ยทำไมมันดูเท่ไปเลยเฮ้ยเออเหมือน skin นี้น่าจะ redesign มั้งฮะไอ้เหี้ยเพราะกูเคยเห็น skin นี้มาก่อน <laughs> รู้รู้สึกนะเออรู้สึกน่าจะ redesign ป่ะฮะแล้วก็ต่อมาก็คือ skin Banana จาก Die of Death อีกแล้วไอ้เหี้ยอุ๊ยแต่ skin นี้ดูคล้ายๆไอ้ซกบกยังไงไม่รู้เออ <laughs> คล้ายๆกันนะ ก็สำหรับแท็บก็มีเพียงเท่านี้นะผมนะอ๋อใช่กูลืมบอกแท็บเนี่ยเขาไม่ใช่ผู้ชายนะผมเขาได้ตัดหำไปแล้วนะผมแล้วก็มาอยู่ที่ประเทศไทยของเรานะผมกลายเป็นผู้หญิงนะฮะเออลืมบอกนะฮะแท็บเป็นผู้หญิงนะฮะสำหรับใครที่ชอบแท็บนะก็นั่นแหละฮะเขาเป็นผู้หญิงแล้วไอ้เหี้ย <laughs> คือตอนที่ผมรู้ทราบข่าวแต่ว่าแท็บเป็นผู้หญิงคือกูแบบกูเศร้านะไอ้เหี้ยโคตรเศร้าเลยนะผมเอาละก็ช่างเรื่องของแท็บเขานะผมแท็บเขาก็มาอยู่ที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เราไปดูกันดีดูเซก้ากันดีกว่าฮะก็สำหรับดูเซก้านะผมก็จะมีพอร์ตเซก้าราคาอยู่ที่ห้าร้อยสิบบาทนะผมก็ <laughs> ไอ้เหี้ยแก้วน้ำชาไอ้สัตว์หัวหัวเป็นแก้วน้ำชานะผมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น skin toy นะผมราคาอยู่ที่หกร้อยสิบบาทนะผมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นบีซเดอร์นะผมเป็น skin summer นั่นแหละเอาง่ายก็ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะผมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นบัตรโครมและราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะผมแล้วก็ โอเคสำหรับ skin ของดูเซก้าก็หมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะ เอาล่ะ ต่อไปเป็นเชนนะผม ซึ่งเชนก็จะมี skin อ่า Federation นะผมราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะผม ก็ทำไมมันคล้ายๆไอ้นี่เลยวะ Work Clock เออ คล้ายๆกันเลยนะ แล้วก็ต่อมาฮะ ก็จะเป็น Revolver นะฮะ เอ้ย Revolver Revolver เออ ราคาอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะผม มาจากเกม Die of Death อีกแล้วไอ้เหี้ย กี่ skin แล้ววะเนี่ยมึงเนี่ย หนึ่ง สอง สาม เอ้ยสี่ห้าหกโอ้โหเหี้ยมาเยอะชิบหายเลย ก็นั่นแหละสำหรับ skin ของอัปเดตนี้นะผม ก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว skin Milestone ของ Slasher นะผม ก็คือ Milestone สี่นะ แล้วก็อีกหนึ่ง skin นะ ก็คือ skin Vanity นะผม ดีไม่ดีกูอาจจะได้รีวิว Milestone สามเนี่ย <laughs> ถ้าไอ้นี่นะ ถ้ามีโอกาส ก็รีวิวสองตัวนี้ก่อนนะ เอาล่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ไป นี่มาแล้วเยี่ยม Milestone สี่สัตว์โอ้ยเชี่ยโคตรเท่สัตว์โอ้โหนี่ ดีดีไซน์มาอย่างเท่เลยไอ้เหี้ย เอาล่ะ ไป เราไปลองเล่นกันดูหน่อยไอ้เหี้ยมันมันจะเปลี่ยนแอนิเมชันเปล่าวะไม่ไม่น่าจะเปลี่ยนหรอกมั้งเออเพราะ redesign มันก็มันก็มันแค่เปลี่ยนดีไซน์เฉยๆอะอะไรอ่ะอืมอืมเออไปด่าเปลี่ยนนะเชี่ยทำอะไรเพื่อนทำอะไรอ๋อเออ ยอดเพื่อนไอ้เหี้ยอืมเฮ้ยแต่แต่ตัวนี้ไม่ร้องไห้แล้วเอาร้อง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 เออนั่นแหละร้องร้องดิน้องอือไอ้เหี้ยเสียงเพลงโอ้โหเพลงอย่างมันมาอืมไม่ได้กลับมาเล่นนานเนี่ยไอ้เหี้ยปวดมือด้วยโอ้โหเพลง beat แม่งก็ beat หนักชิบหายเลยฮะแม่งไม่โดนไอ้เหี้ยแต่มีหนังสือปักด้วยปักทำไมปักหนังสือไว้ทำไมวะช่างมันนะเฮ้ยนี่ไอ้นี่แม่งก็ร้องอย่างเดียวเลยเฮ้ยอืมกูพูดเล่นเก่านะเพื่อนกูพูดเล่นเก่านะโอ้โหไอ้เหี้ยชุลมุนโอ้โหทูไทม์ไอ้เอาแล้วไม่หนีไงกูปล่อยเวลาให้มึงหนีเนี่ยเพื่อนปล่อยเวลาให้มึงหนีนะเพื่อนเออต่อมามึงต่อเลยเกตหรือเปล่าวะใช่เกตปะเออเกตไอ้เหี้ยเพลงมันก็โคตรมันเลยอือหือ เออไอ้เหี้ยดูดิฮะ เท่จัดเลยอ่ะ อ้าว ไม่ต่อยอ่ะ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  โอ้โห น่าเสียดายนะเนี่ยเกต ต่อยสิต่อยสิเพื่อนต่อยสิเออต่อยกูสักทีไอสัตว์ โอ้ ยอดเพื่อน โอเคกูแข็ง เรียบร้อย <laughs> ไอ้เหี้ย ดูด้วยกูมาจากนรกไอสัตว์อ๋อ เออเรียบร้อย <laughs> ไอสัตว์แม่งดีดเข้าไปโคตรไกลเลย อุ้ยเชนว่ะไอ้เหี้ยเชนไม่มี skin เป็นไปได้ไงวะผู้เล่นใหม่ปะเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่ Forsaken นะเพื่อน อืม แล้วประเด็นคือกูแพ้พวกไอ้ผู้เล่นใหม่ได้ไงประเด็น เออเหี้ยแทงกูไอ้สัตว์มันมันได้สองชีวิตแล้วแหละ โอเคไอ้เชี่ยเฮ้ยมันมันเล่นเป็นนะเนี่ย เออ เล่นเป็นบ้าบออะไรเล่นเป็นบ้าบออะไร เออท่าคิวเหมือนเดิมอะอืออือ เชี่ยมัน เอาละอยู่ไหนวะ เอออยู่นั่น ไปเหี้ยหน้ากากแม่งหน้ากากแม่งใหญ่ขึ้นโอ้โหไม่เอา เก็บมึงไว้คนสุดท้ายเนี่ยเพราะว่าถ้าเราฆ่ามันก่อนคือยังไงมันก็ ยังไงมันก็หนีไปได้ฮะ เชสกายเชสกี้ เออ ไม่โดน แน่จริงไอ้นี่ดิเพื่อนแน่จริงแน่จริง เออนั่นแหละมึงแน่จริงเพื่อนอืมขอบคุณ อ้าวแดกเลยเป็นไง ไอ้เหี้ยแม่งกูเห็นเชนสกายบินได้เออสุดยอด เออ กลัวทูทามแทงไงไม่รู้ แน่นอนนะผมไม่เอาอีลอตก่อนเพราะว่ากูเป็นคนเรื่องมากหรือเปล่าวะไม่ดีกว่า เอาก็ได้ โอ้ยเหี้ย speed แล้ววะ speed แล้วไงพี่ speed แล้วไงอะ speed แล้วไง มึงจะสู้อะไรกับผู้เล่นเก่าอย่างกูได้วะ เออเรียบร้อยเหี้ยตายเพื่อนตาย ไม่ตายโอ้โห โดนแทงหลังอีก อืมปล่อยให้ปล่อยกูปล่อยเวลาแล้วเนี่ยเพื่อนโอ้โห นี่ไง มึงรู้จักไหมพลังสืบทอดอะสืบทอด hitbox อันเริ่มเทิม เฮ้ย อ๋ออยู่นู่นเฮ้ย หายตัวนึงเหรอเชียร์สกายไอ้เหี้ยเอา two time ก่อนดีกว่าไหม ไม่ได้ดิทู two time ทำไม่ได้ฮะเพราะว่าถ้าถ้าเอา two time คือ มันก็รอดอีกฮะ แล้วเมื่อกี้มันก็น่าจะเล่นเป็นแบบเล่นเป็นชิบหายอ่ะเออ เรียบร้อยสัตว์ทำอะไรของมึงวะเสด็จกายโอ้โห ไอ้เหี้ยเล่นเล่นอย่างกากเลยคนนี้ อืม โอ้ยเหี้ยมึงโหดเกิน ไอสัตว์แม่งถ้าถ้าสู้ Last Man Standing ผมคิดว่าผมอาจจะแพ้ได้นะเนี่ย ไอ เรียบร้อยเฮียดู hitbox กูก่อนไอสัตว์เรียบร้อยมา ถึงมึงจะไม่ใช่เกตก็เถอะ โอเค เดินฟรีอะเดินฟรี walk walk กูเล่นซะเป็นเหมือนฮอนเลยเฮีย สัตว์เอ้ย จะสู้มันยังไงวะนะช่างมันนะ คุณก็รู้ว่าผมเป็นใคร นรกอยู่ในอากาศไอ้สัตว์ มึงหลบไปมึงหลบไปทำไมเพื่อนพูดพูดจริงโอ้โห เชี่ยนั่นมันทิ้งอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ยมึงเก่งจริงเพื่อน กูยอมรับก็ได้ แต่แต่แต่ให้กูฆ่าเถอะเพื่อนให้กูฆ่าเถอะ เชี่ยเชี่ย เฮ้ยเฮ้ยกูจะแพ้จริง ไอ้ที่แพ้ละแพ้ละ เฮ้ย hitbox hitbox อะไรวะเนี่ย เรียบร้อยอะแพ้ไอ้สัตว์โอ้โห สัตว์ ไอ้เหี้ย เล่นอย่างเก่งเลยก็นั่นนะผมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ อืมมาแล้วโอ้โห เชี่ยเฮ้ยถ้าเปิดตัวดีว่ะเออ นี่นะอืมก็เอามาจากไอ original มันเลยอะนะก็ดูดิ สวยอยู่นะไอ้เหี้ย เออไม่มีเนื้อมีเนื้อปักกูเนี่ย <laughs> มาเพื่อน เชี่ยอ๋อ อะไรของมึงเนี่ยจู่ๆโยนพิซซ่าไปกู โอ้โหสุดยอด เฮ้ย skin อะไรวะนะ อ๋อ skin อัน <laughs> ไอ้เหี้ยโดนเฉยเอาเรียบร้อย แล้วทำไมตัวมันแดงแบบนั้นวะ เขาเขาปรับใหม่อ่ะ อ๋อเฮ้ยชิวาร์ปได้ อืมโอ้โห เฮ้ยไอ้นี่เปลี่ยนด้วยนะเออดีดีดีสวยสวย อ๋อถอยอะไรเพื่อน โอ้โหเฮียแม่งแทงโดนอีก ไม่ทำไมมันดูสามัคคีกันยังเลยวะ มาเป็นเนื้อให้กูมา ไอ้เหี้ยเฮ้ยอีหลอนคนเดียวไอ้สัตว์มึง ช่วยยังก็ไม่เคยจะช่วยกันเลย เออเรียบร้อย อืมเรียบร้อยเพื่อนดู hitbox กูก่อนไอ้สัตว์สารต่อ hitbox อ่ะไอ้เหี้ย เออ ทำอะไร <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้แต่ละคนเนี่ย อืมแม่งเลย อ๋อ แล้วทำไมเกมมันเยอะจังเลยวะ เออมันเยอะมากเลยฮะเกต ที่ตานี้เกตอย่างเยอะเลย แม่ผู้ปรับผมอะไร จะรีบหนีทำไมวะเพื่อน แม่ จะรีบหนีทำไมแล้วมึงก็ปกป้องกันอย่างเป็นอารักขาเลยสัตว์ เฮ้ยไอ้เหี้ย เออตายสักทีเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อ ว่าท่าเปลี่ยนเหรอ เฮ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย ไอ้เชี่ยแม่งโคตรโหดเลย มึงเจอทูไทม์โหดว่ะ เชี่ยเกือบ โอ้โห ไม่โดนนี่ มันก็ไม่โดนกูก็ไม่โดนอ่ะ เออยอด โอเค เราต้องเล่นกันแบบใจเย็นๆ relax relax ทำอะไรเพื่อน แต่เอ้ยกิน โอ้โห เฮ้ยทำไมมันดูอารักขากันจังเลยวะ ตานี้แม่งโคตรอารักขากันเลย เหี้ยไอสัตว์ อารักขากันแต่โง่ เออไม่ต้องแล้วเพื่อนไอ้เหี้ยเจอแอนิเมชันสุดเท่โอ้โห อืมสับคอเลยไอ้เหี้ย ไม่รู้ว่าไม่รู้เหมือนกันนะอันอันนี้น่าจะ สำหรับเกมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอะเพราะมันน่าจะเหมือนแบบ ไอ้ วัน เอ็กซ์ กับไอ้นั่นอะ สัตว์ได้เอาเกตก่อน อืมเรียบร้อยเพื่อนมึงตายเฮีย แม่งเป็นโครงกระดูกอยู่แล้วแต่มาเป็นเนื้อให้กูเถอะขอร้องกูหิว เออเฮีย ทำไมทูทามันคนเล่นมันเยอะจังวะ skin อย่างดีแต่ตอนนี้กูจะตายหายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่โดน เออเรียบร้อย สุดยอดในที่สุดโอ้โห ไปเพื่อน warp ไปดิ โอ้อยู่นู่นเลยนี่อยู่อย่างไกล มาเพลงสุดมันมาแล้วไอ้เหี้ย มึงนี่ก็จู๊จังเลยนะเพื่อน ไม่ใช่ว่าคนเดียวกันกับที่ผมไม่นี่หรอไอ้ไอ้นั่นมันออกเซิร์ฟไปแล้วนี่หว่าไอ้เหี้ย แล้วทำไมกูเวลร้อยแปดวันนั่นน่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเจ๊สั่งผมเวลร้อยแปดวะ ไอ้เหี้ยมันเพิ่มเลือด เอาเหี้ยโดน นี่อ่ะโอ้ เชี่ยมันมีท่าผิดฉากด้วย ไอ้เหี้ยแม่งเมื่อเมื่อกี้คุณเห็นไหม hitbox สุดอลังการ <laughs> ก็นั่นนะผมนะสำหรับ skin ของแวนตินี่นะผมนะ ก็นั่นนะผมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ